เป็นไงบ้างกับยืนเดี่ยวพี่
คือจริง ๆ แล้วเนี่ยไอ้ยืนเดี่ยวอะเราอะเคยเคยบอกกับเพื่อนไว้ตลอดเลยว่าเราอะแม่งรักงานนี้
อ่ารักงานยืนเดี่ยว
เราชอบ เราชอบงาน stand up comedy เราดูมาเยอะมากเว้ย
ครับ
ดูเยอะแล้วทีเนี้ยเคยคุยกับไอ้ต้าบอกไอ้เชี่ยวันหนึ่งกูอยากทำว่ะ
ตาพาราดอกกันเหรอคุยกับเขาทำไม
ต้าบาร์บี้ต้าบาร์บี้เก่าไปกว่านั้นอีก
อ๋อเสียงเขาหน่อยก่อนมันจะใช้
เก่าเกลียดเธอ เกลียดเธอ เกลียดเธอเกลียดเธอไม่อยากเจอ
ไอ้เหี้ย พอแล้วเหี้ยตาตาดอกเลสตาดอกเลส
ตาเฟเฟ่อะ
ตาเป็นเฟซตาดอกเลส
ก็คือเราชอบ stand up comedy อยู่แล้ว
ครับ
คือเราอยากทำเคยคุยกับต้าว่า เฮ้ย วันหนึ่งกูอยากทำมาก
อ่า
stand up comedy แล้วแล้วอยู่ๆวันหนึ่งเว้ยทาง G Village เขาโทรไปหาไอ้ต้าต้าบอก
อ๋อ
เฮ้ย ชวนมาเล่น stand up comedy โหพี่ พี่โทรมาผิดคนละ มันมีเพื่อนผมคนหนึ่งมันอยากเล่นมากแล้วมันชอบมากแล้วมันรักงานนี้มาก
ตอนโทรมาหาพี่ต้าก่อนอ่า
ใช่ ไอ้ต้าก็เลยให้เบอร์กับ G Village ไป
อ๋อ
อืม ก็เลยเขาก็โทรมา เราได้โอกาสเล่นแล้วล่ะ ตอนนี้เราได้โอกาสเล่นแล้ว
อ่า
เราไม่กล้าเล่น
ทำไมอ่ะ
หนึ่งแหละ มันคือครั้งแรกที่เขาจัดเว้ย
อ่า
เราเคยพูดคำนี้ไว้ว่า วันหนึ่งถ้ากูได้เล่น stand up comedy ที่เป็นงานใหญ่ของกูเองเนี่ย กูตายแล้วกูไม่เสียดายชีวิตแล้วกูทำทุกอย่างในสิ่งที่กูอยากทำได้แล้ว
อ่า
เออนึกออกปะแล้ววันหนึ่งโอกาสแม่งมาเราปฏิเสธเขาเว้ย
อ่า อ่า
เราไม่ไปเล่น
เฮ้ย
ทำไมอ่ะ อ่ะเขาถามว่าทำไมอ่ะ ก็ก็ชอบมันไม่ใช่เหรอ
อ่า อ่า
ก็ชอบไง แต่ว่าคนดูอ่ะ แม่งเขาไม่รู้จัก stand up comedy เว้ยเขารู้จักแต่นันเน็ก
อ่า อ่ารู้จักแต่เดียว
นันเน็กกับโน้ตอุดมคนเขาจำภาพว่าแม่งต้องเป็นโน้ตอุดม
อ่า
คนเขาไม่เข้าใจวัน stand up comedy เราก็เลยไม่กล้าที่จะไปเล่น
อืม
เขาก็จีบเราหนักมากเว้ย มันชื่อ Alone in a Life
อ่าอันแรกของยืนเดี่ยว
ชื่องานเออของยืนเดี่ยวไอ้เหี้ยโทรมา มันเป็นยังไงวะพี่ Alone in a Life ไง มันเหมือนแบบเหตุการณ์ที่อยู่คนเดียวอะเดี๋ยวแป๊บนึงนะไอ้ตุ้ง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 โทรศัพท์เข้ามาไอ้เหี้ยเออว่าไงวะ
อืม
เออแป๊บนึงนะ เดี๋ยวเดี๋ยวทำไปนี่ก่อน เออ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ว่าอย่างเงี้ย เออโจ๊กเมื่อกี้ Alone in a Life เว้ย นะ เดี๋ยวมึงลองไปคิดมาดูก่อน เดี๋ยวพรุ่งนี้กูโทรกลับมา โทรกลับมาใหม่ โจ๊กว่าไง เล่นป่ะตุ้งตุ้งติ้งตุ้งตุ้งติ้งตุ้ง
<laughs> โทรศัพท์
อ่าโอเค เดี๋ยวเดี๋ยวพี่จัดการให้ เดี๋ยวพี่จะโทรไปเคลียร์ตรงนู้นตรงนี้ฮั่นอ่า ตรงนั้นนี้ นี่ Alone in a Life เล่นเลยไหม มึง นี่คือมึงบีบกู <laughs> มึงปล่อยกู alone อยู่คนเดียว
ไอ้เหี้ยอย่าอย่า นั่นแหละเอาลงไอ้เดอะไลฟ์ก็โทรมาเลยไงพี่
สามรอบไอ้เหี้ยบอกอะไรวะพี่
อ่ะ
เราก็เลยแบบไอ้ที่ไม่กล้าหนึ่งอ่ะไม่กล้าเล่นเราเราก็เลยตัดสินใจไปเล่น
อ่ะ
เพราะว่าตอนแรกเราบอกเขาว่าเฮ้ยพี่ ขอผมขอไปดูก่อนได้ไหมผมจะเล่นครั้งที่สองครั้งที่สาม
อ่ะ
บอกเล่นไปเลยไม่ครั้งไม่มีครั้งแรก แล้วมึงจะมีเมื่อไหร่วะ
อ่ะ
ก็เลยปรึกษาเมีย เมียก็เลยบอกว่าในเมื่ออยู่ก็รักมันถ้ามันไม่เล่นอ่ะคนดูมันไม่รู้ไงว่าเขาจะเป็นยังไง
อืม อืม
ไปเล่นเนี่ยก็เลยไปเล่น
อ่าครั้งแรกของยืนเดี่ยวก็เลยพี่เลยไปเล่น
อืม ใช่ เลยไปเล่นแล้วก็เลยเลยสนุกกับมัน
อืม
ก็เลย เลยเห็นมุมมองที่ มุกที่เราไม่เคยหยิบมาเล่น
ครับ
ได้มันคือเป็นมุกที่แบบเราเอามาเล่นคนเดียวตบคนเดียวอะไรเงี้ยแม่งแม่งก็จะมีแบบอีกมุมหนึ่งอีกเอออีกมุมหนึ่งอีกแบบหนึ่ง
อืม อีกแบบหนึ่งอ่า part ของ stand up comedian อย่างแท้จริง
ใช่
ใครที่อยากคุยกับพี่โจ๊กสดๆนะฮะ
ครับผม
ผมจำคิวไม่ได้เหมือนกัน เดี๋ยวไปรอดูในเพจ
อ่ะ
Coolkids Thailand พี่โจ๊กจะเป็นคนแรกของต้นปี
ครับผม
สองพันยี่สิบเอ็ด มาคุยกัน ยาวๆกันไปเลย
เอาเป็นว่าอยากจะคุยอะไรกับผมโทรมาได้ทุกเรื่อง
เช่นเรื่องน้องเป็นสังคังอย่างเงี้ยคุยได้ไหม
ได้ดิ
แล้วจริงเหรอ
ได้ดิ
จะแก้ยังไงสังคังถ้าเกิดน้องมีความ
วิธีแก้คือถอดกางเกงในนอน
อ่า
แล้วก็ไม่ต้องใส่กางเกงในจนกว่ามันจะหายคัน
อ่า
เพราะมันจะอับชื้น
อ๋อ
นี่มีคนโทรเหี้ยๆอย่างนี้ด้วยเหรอเนี่ย
มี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 หมดมีหมดมีหมดมีหมดใช่
จริงเหรอ อ๋อโอเคได้
ได้โอเค
อ่ะถ้ามึงซูมขนาดนี้สิงกูเลยดีกว่า อ่ะสิงกูเหอะอย่างเงี้ย
เอาโอเคก็เดี๋ยวไปเจอกันนะครับกับ Meet COOLKIDS
เย้